ท้องทุ่งขจี ด้วยอินทรีย์เกษตร ร่ำรวยกันทั้งประเทศชาวเกษตรอยู่ดีกินดี ปลอดสารพิษหมดกังวลกับสารเคมี พืชผลอุดมดินดี ด้วยอินทรีย์เอจีพัฒนา เกษตรกรยุคทองของประเทศไทย เดี๋ยวนี้นำสมัย กับงานวิจัยก้าวหน้า นาข้าวไร่มันร่ำรวยกันอ้อยยางพารา
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผมดีเจต้นนะครับทีมนักวิชาการจากบริษัทรากแก้วครับพร้อมกับ
แล้วก็ผมดีเจปู้ครับผม
ครับ
ครับผมดีเจหนึ่งครับ
อ่า ครับแล้วก็ยังมีทีมน้องๆฝ่ายขายจากบริษัทรากแก้วด้วยนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสได้มาเยี่ยมเกษตรกรลูกค้ารายใหญ่อีกท่านหนึ่งครับที่ปลูกอ้อยเยอะมากนะครับให้เกียรติถ่ายทำข้อมูลถึงไร่อ้อยเลยทีเดียวครับแนะนำนิดนึงครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออ้อมใจสุขแพทย์ค่ะ
ครับอยู่บ้านอะไรครับพี่
บ้านนาเจริญสุขหมู่สิบสอง
นาเจริญสุขหมู่สิบสองเนาะขึ้นตำบลอะไรพี่ตรงนี้
ตำบลคนที
คนทีอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ขึ้นอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเห็นว่าปลูกอ้อยเยอะมากปลูกประมาณกี่ไร่ครับพี่
ประมาณสองร้อย
ปลูกเอง สองร้อยไร่เห็นว่ามีรวมลูกไร่ด้วยนี่ประมาณถ้ารวมลูกไร่ด้วยประมาณเท่าไหร่พี่
เจ็ดร้อยค่ะ
ถึงเจ็ดร้อยไร่เลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้ให้เกียรติใช้ ผลิตภัณฑ์จากบริษัทรากแก้วประมาณปีห้าสี่ใช่ไหมพี่เป็นต้นมาเริ่มทดลองใช้กันในปีตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงปีนี้ก็สามปีแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็เห็นว่ามีการได้เอามาใช้ในแปลงนี้ด้วยนะครับแปลงที่เรายืนถ่ายทำข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับเห็นว่าได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับพี่ปุ๋ยอินทรีย์จากบริษัทรากแก้วนี้เนาะ
จ้ะ
ในการรองพื้น ใส่ประมาณเท่าไหร่พี่
หนึ่งไร่
ไร่หนึ่งไร่ละประก
หนึ่งไร่ต่อหนึ่งลูก
หนึ่งกระสอบเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ้อยพันธุ์อะไรครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ
ขอนแก่นสาม
ขอนแก่นสาม อ่าเห็นว่าเริ่มปลูกวันที่เท่าไหร่นะพี่ที่ปลูก
ยี่สิบสามกุมภา
เป็นอ้อยปลูกใหม่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดเนาะ
สามกุมภา
ค่ะ
ถึงวันนี้ก็ประมาณใกล้ๆสองเดือน
สองเดือน
ใกล้ๆสองเดือนครับ เห็นว่าเบื้องต้นอย่างนี้พอใจไหมครับพี่ พอใจไหมเห็นอ้อย
พอใจ
ครับ <laughs> พอใจเนาะดูลักษณะลำต้นครับความสมบูรณ์ลำต้นเป็นไงครับ อ่าครับลองแพนดูลำต้นหน่อยครับถือว่าสมบูรณ์ไหมครับพี่อย่างนี้ความสมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ
ของลำต้นนี้ชัดเจนอ่าลองแพนดูชัดๆนะครับ ความสมบูรณ์ของลำต้นเป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับพันธุ์ขอนแก่นสามนะพี่เนาะ
ค่ะ
แปลงนี้กี่ไร่ครับพี่
สามสิบสี่ไร่
สามสิบสี่ไร่เนาะ
ครับผม
ครับมีโอกาสได้ใช้เฉลี่ยประมาณไร่ละหนึ่งกระสอบโดยโดยที่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับแปลงนี้ให้เฉพาะตรงนี้รองพื้นอย่างเดียวครั้งเดียวด้วย
รองพื้นอย่างเดียวครั้งเดียว
อ่าครั้งเดียวด้วยนะครับผ่านมาใกล้ๆจะสองเดือนถือว่าเบื้องต้นขนาดนี้พอใจไหมฮะ
พอใจ
เห็นว่าฤดูกาลที่แล้วที่ได้ใช้ก็เฉลี่ยตกประมาณยี่สิบตันหรือเปล่าพี่
ยี่สิบตัน
ยี่สิบตันนะครับ แปลงนี้แล้วเบื้องต้นถ้าเห็นข้อมูลอย่างนี้คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ จากประสบการณ์ที่ปลูกอ้อยมา น่าจะได้ชักสักประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ น่าจะไม่ขาดยี่สิบตัน
น่าจะไม่ขาดยี่สิบตันเนาะ
ครับผม
แต่ก็จะมีโอกาสได้ใช้ปุ๋ยอีกใส่ปุ๋ยอีกสักหนึ่งครั้งอยู่นะครับพี่แล้วก็อ่าแล้วก็ถึงจะไปถึงฤดูการอ่าเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับจะให้
ค่ะใส่อีกหนึ่งครั้ง ค่ะ
แทน
ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งอยู่
เบิ่งอ้อยฟัง
นะครับ แต่เบื้องต้นดูความสมบูรณ์นี้ถือว่าใช้ได้นะพี่นะครับ เบื้องต้นในการ
ใช้ได้
ขับในลักษณะนี้ก็ถือว่า
ครับสม่ำเสมอดีทั่วแปลงนี่เนาะ
อยู่ อ่าสม่ำเสมอนะครับ ใช้เพียงรองพื้นโดยที่ไม่ได้บวกปุ๋ยเคมีเลยนะฮะใช้เดียวๆเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวยังไงคงได้ติดตามถึงวันเก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่งครับว่าอ้อยแปลงนี้จริงๆจะได้ทั้งหมดประมาณกี่ตันนะครับ คงได้ขออนุญาตได้มาถ่ายทำข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติได้ถ่ายทำถึงไร่อ้อยเลยทีเดียวครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ